โอ้โห มาค่ะ ตำปูม้ากุ้งสดนะคะ กินไปแล้วหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะกุ้งตำกุ้ง น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆอันนี้เขาเรียกใบอะไรนะแม่
อ่อมแซ่บ อ่อมแซ่บอันนี้อ่อมแซ่บ ยอดอ่อมแซ่บ สมุนไพร
ไหลบัว ยอด เลิศ perfect
นี่ไม่มา
อืม
ลูกค้ามา
เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย ต้องสดน้ำปลาร้า อร่อยเนาะ
อร่อยแต่เผ็ดเขาใส่นะ
มันต้องเผ็ดไงแม่
ใช่ ไม่เผ็ด
เอาเนี้ย
ไม่เผ็ดก็คาว
ปูก็สด ของพวกนั้นมันต้องกินแบบรสจัดๆถ้าไม่จัดอะมันไม่อร่อย ไหลบัว ไหลบัว สมใจอยากอยู่นะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าแบบ อยากกินแล้วมันไม่อร่อยนี่มันไม่ใช่นะ ต่อด้วยข้าวโพดนะคะ
ฝากยก ฝากนั้นด้วย เอาเหลือง
อ่ะแม่ยกไปเลยอุ้ยมีข้าวโพดสวิตด้วย
ก็มีสวิตช์ด้วยไง
อันนั้นเมื่อวาน
สวิตเซอร์แลนด์
ไปซื้อมาไม่เจอ
เมื่อวานไม่มี เอาไว้ไม่เนี่ยไม่ใช่ข้าวเหนียวอ่ะ ยังถ่ายอยู่เหรอ
หนูชอบกินสวิต
ไม่กินกาแฟเลยนี่หว่า
เอาเหนียวเหนียวเอาเหนียวเอา
ซื้อมาเท่าไหร่โลเท่าไหร่เนี่ย
โล20 บาท
กินกาแฟดีกว่าไหม
อืม
อะไรหาไม่มีแล้วเนี่ยข้าวเหนียวอ่ะมีแต่ข้าวมีแต่
อืม
ข้าวเหลือง นี่ไงข้าวเหนียว อ่อนจังเลย บอกให้มันเลือก
ชอบกินเนาะ ชอบกินอ่อน อ่อน
อ่อน
สะใจ อืม